นี่คือสัญญาณเตือนที่สะเทือนทั้งเอเชีย ว่าพลังของยุโรปกำลังแซงหน้าและบทขยี้ทีมยักษ์ใหญ่เอเชียลงได้สำเร็จ
@PlernSport
ทุกคนคะล่าสุดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะคะทีมชาติจีนเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสแฟนๆวอลเลย์บอลนี่ดูผ่านหน้าจอทีวี PPTV ครบแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะผลการแข่งขันมันไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยคาดคิดค่ะและแอดก็เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกก็ไม่ได้คิดแบบนี้นะคะ จีนแพ้ฝรั่งเศส 1-3 เซตทีมอันดับที่ 5 ของโลกหล่นไปอยู่อันดับที่ 7 ของโลกทันทีถูกหักลบกว่า 18.27 ค่ะส่วนทีมชาติฝรั่งเศสทะยานขึ้นสู่อันดับโลกที่ 13 และคะแนนบวกเพิ่มกว่า 18.27 ค่ะใครมันจะไปคิดคะว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะมีพัฒนาการที่เร็วแล้วก็แข็งแกร่งโค่นทีมยักษ์ใหญ่จากเอเชียลงได้แบบนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปีที่ผ่านมานะคะหลายๆทีมแฟนๆวอลเลย์บอลเห็นชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งโค้ช นักกีฬามีการใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามาเสริมในทีมมากยิ่งขึ้นก็เหมือนทีมชาติไทยนั่นแหละค่ะทำให้องค์ประกอบของแต่ละทีมเนี่ยเหมือนเริ่มที่จะบุกเบิกขึ้นใหม่ค่ะโดยเฉพาะทีมชาติจีนและทีมชาติฝรั่งเศสจีนก็มีการเปลี่ยนโค้ชนะคะส่วนฝรั่งเศสก็มีการเปลี่ยนโค้ชเช่นกันทำให้เห็นเลยว่าโค้ชของทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเซซ่าเนี่ย งัดศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้ภายในปีถึง2ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นความเสี่ยงมากนะคะแต่บางทีมก็ใช้มันเป็นโอกาสฝรั่งเศสกำลังพิสูจน์ให้คนทั่วโลกได้เห็นชัดค่ะว่าพวกเขากำลังก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจของวอลเลย์บอลโลกอย่างแท้จริงความรู้สึกของแฟนๆเอเชียที่ดูการแข่งขันจีนตกรอบจีนคือความหวังใหญ่ของเอเชียเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นความหวังคู่ๆกับญี่ปุ่นเลยค่ะแต่กลับตกรอบ 16 ทีมไม่ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแฟนๆเอเชียทั้งไทยเกาหลีใต้รวมถึงทั้งทวีปเนี่ยรู้สึกเหมือนกันเลยค่ะว่านี่คือการสูญเสียตัวแทนครั้งสำคัญที่เหลือเป็นความหวังเดียวของเอเชียณเวลานี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่ยืนหยัดอยู่ในรอบ 8 ทีมคือ ญี่ปุ่นดินแดนปลาดิบญี่ปุ่นคือความหวังของเอเชียที่มีสไตล์การเล่นที่รวดเร็วเกมรับเหนียวเกมบุกเด็ดขาดผู้เล่นหัวเสาบีหลังหรือแม้แต่บอลเร็วมีการเล่นที่เฉียบคมค่ะและที่สำคัญญี่ปุ่นมีสมาธิและสติที่นิ่งมากๆณจุดนี้นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลไทยและก็รู้เลยว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายโดยการฝากความหวังไว้กับทีมชาติญี่ปุ่นพูดได้เลยนะคะว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยคือความหวังของทั้งทวีปเอเชียณเวลานี้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ค่ะเพื่อรักษาศักดิ์ศรีเกียรติยศและเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเอเชียยังอยู่ในเวทีระดับโลกได้การรุกคืบของยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่งเศสที่โค่นยักษ์ใหญ่อย่างจีนลงไปได้ยุโรปมีพัฒนาการก้าวกระโดดเลยนะคะยิ่งฝรั่งเศสเนี่ยแอดไม่คาดคิดเลยนะคะฝรั่งเศสการเล่นเร็วขึ้นหัวเสาของเขาเนี่ยดุดันแล้วก็เฉียบคมสไตล์เอเชียของเราเนี่ยที่อาศัยความยืดหยุ่นบอลผสมผสานเนี่ยอาจจะสู้สไตล์การเล่นทางฝั่งยุโรปไม่ได้แล้วต่อจากนี้ค่ะวอลเลย์บอลที่เคยพริ้วไหว เคยเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว อาจจะแพ้บอลโครงสร้างของยุโรปก็ได้ นี่คือสัญญาณเตือนให้เห็นนะคะว่าสมาคมวอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยรวมถึงสมาคมของแต่ละประเทศเนี่ยต้องไม่หยุดนิ่งค่ะ ต้องเร่งพัฒนาให้ทันกับกระแสโลกอย่างยุโรป ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีหน้าเนี่ย แฟนๆ ก็รู้นะคะว่ามันมีการตกชั้น 1 ทีมต่อจากนี้ทุกๆ ปี เราจะยังมีความหวังที่เอเชียของเราเนี่ยยังอยู่ครบ 3 ทีมหรือไม่ ไทย ญี่ปุ่น และจีน ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกตอนนี้ทุกอย่างอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ความหวังของทวีปเอเชียเราต้องลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะก้าวข้ามผ่านทวีปยุโรปได้หรือไม่ และรักษาศักดิ์ศรีของทวีปเอเชียได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือการต่อสู้นะคะ ไม่ใช่แค่ในสนาม แฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นอย่างไรคะ ญี่ปุ่นเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยญี่ปุ่นเนี่ยจะแข่งขันกับเนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครชนะจะเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายทันที คิดว่าญี่ปุ่นจะชนะเนเธอร์แลนด์ได้หรือไม่ และคิดว่าญี่ปุ่นหนึ่งเดียวของทวีปเอเชียเนี่ยจะเข้าไปสู่รอบลึกสุดที่เท่าไหร่ เมนเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ